อุดหนุนหมูแดดเดียว
ชีวิตคู่ไม่ว่าจะหญิงหรือชายต้องให้โอกาสทั้งชีวิต จริงครับจริงๆฟอร์ดก็ไม่ซีเรียสหรอกครับจะผู้หญิงหรือผู้ชาย เชียงใหม่งับงับ
หนาวเกิน
อะไรนะ พี่แพรลงบ้านฟ้าก็ลงเลย ผมไม่ติดอยู่แล้ว ติดแค่อย่างเดียวติดใจ <laughs> แกเอาลงแล้วพี่เฟิร์สไปดูดิ
เราเอาลงเอาใครลง
เมื่อกี้อ่ะ
<laughs>
ฟอร์ดสวังด้วย
ชื่อชื่ออะไรวะ
แกก็น่ารักดีนะ
แพรแพรวัน
อืม
ไพวัน
อ๋อแพรวัน
เอาไงเนี่ย ฟอร์ดจะไม่โสดแล้วนะเนี่ย
เอาไปส่อง
เดี๋ยวรอบหน้าฟอร์ดพาแกมาด้วย
ได้เลยได้เลยต้องไปเที่ยวต้องพาแกไปดอย
ดอยอะไรครับ อ่างขาง
ดอยอ่างขางใช่อยู่ฝั่งไกลอยู่นะ
ไกลอยู่ เดี๋ยวไปนอนนู่นก็ได้
ต้องไปนอน
ไปต่อค่ะ กลับไปเดี๋ยวนี้ คือนี่คือคำสั่งเหรอพี่ คนที่ได้แพรรี่เป็นคู่คือคู่บุญจริงๆ ไม่หรอก ฟอร์ดเบื่อตรงที่แบบ เขาบอกว่าอะไรนะ ฟอร์ดชอบแบบไปอยู่กับแก เพราะว่าแบบกระแส หรือว่าเพราะด่า เอ้ย เพราะแสงอะไรเงี้ย มีคนด่าฟอร์ดเยอะมาก แต่พี่เขาอ่ะน่าจะรู้ น่าจะรู้อยู่ว่าฟอร์ดอยู่ แล้วแบบต้องการจริงไหม คนพี่แพรรี่นี่แหละครับ แกจะรู้อยู่ว่าฟอร์ด ว่าฟอร์ดอยู่เพื่ออะไร ไหนพี่ขอดูหน่อย
เขาเรียกว่าเช็ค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 เครดิตเช็คเครดิต
อันไหนครับ แกลงเหรอ <laughs> พี่ไปดูเหรอ
ใช่ เข้ามาดู เพลงอย่างนั้นน่ะ
สิเฮ็ดจั่งใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อ ความเจ็บในใจคือหลายแท้น้อ พี่มันแบตฟอร์ดจะหมดทั้งหมดแล้วนะ ทั้ง สิบห้า Pro Max ก็จะหมดแล้ว หนึ่งเทเล แล้วก็ สิบสาม จะหมดแล้ว ถ้าหมดปุ๊บก็จบเลยนะ น่ารักจังเลย เอาจริงๆไหมฟอร์ดแบบโดนชงเยอะเกินอ่ะ เงียบเลย เอาแล้ว <laughs> พี่แพรรี่ขึ้นดอยหรือขึ้นครู ก็ไม่รู้ครับ ฟอร์ดไม่สนหรอก ดราม่าทุกวันนี้ฟอร์ดแบบรับมือได้แล้ว เห็นไหมล่ะ มันคอนเทนต์ไหมล่ะ เชื่อ เชื่อหรือยัง ก็จริงครับ ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับผม ส่งของขวัญให้ก่อนนะ ถึงจะชงแค่ไหนถ้าน้อง ถ้าน้องไม่มีใจก็คงไม่มีผล แต่ถ้าเขาไม่มีใจเขาคงไม่เอาสักมาหรอกครับ เติมน้ำมันไปจันทร์ด่วน ตอนนี้ยิ้มน่ารักมาก ทุกคนหนาวมากเลยตอนนี้ อู้ สามพัน สามพันกว่าคนยังไม่นอนอ่ะ สี่ทุ่ม เที่ยงคืนแล้วอ่ะ พรุ่งนี้ตื่นสักกี่โมงดีพี่ ไปไหน
พรุ่งนี้เราตื่นสักเจ็ดโมง
เฮ้ย
ตื่นมาใส่บาตร
ที่ไหนอ่ะ
ใส่มา
หน้าบ้านฟีฟ่า
จริงเหรอ
พระไหนจะมาก่อน
หน้าบ้านฟีฟ่ามีพระไหมล่ะ
มี
ไม่
ตื่น
ตื่นกี่โมงครับพรุ่งนี้ ไปไหนดี
กี่โมงก็ตอนนั้นแหละ
นั่นแหละครับ ติไปไหนดีครับ
เหมือนวันนี้เรา
อืม
แต่สักบ่ายก็ได้นะ
ก็เอาเหมือนวันนี้ไหมล่ะไม่ต้องนอนเหมือนเมื่อคืนไม่ต้องนอนโอเคไหม
ได้ครับ
ไม่ต้องนอนเดี๋ยวไปต่อ
ล่ะ ได้ถึงเช้าไปเลยเช้าก็เที่ยวต่อ
เฮ้ย นานๆทีจะมาก็ได้นะ ไม่ติดเลยแต่
สามวันจะเป็นอะไร
เออ
ว่าแต่ว่าฟอร์ดโทรศัพท์ฟอร์ดโอนตังค์ไม่ได้นะ
ไปฟอร์ด นั่นโทรศัพท์พี่ก็น็อกเหลือโทรศัพท์พี่พี่ฟ้าคนเดียวแหละโอนได้
เออไออย่างบากค้างเนี่ย
ฮะโทรศัพท์พี่มันเปิดไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
พี่เฟิร์ส
ฮะ
เฮ้ยมันค้างอะไรอ๋อเปิดไลฟ์ฟอร์ดค้างโทรศัพท์เสียงอะไรออกมาอ๋อ
เอา
เสียงออกมา
ขอดูพี่เฟิร์สแป๊บก่อนลง
อ่า เฟิร์ส
เขาบอกมาครับ
หน้าตาพี่เฟิร์ส
ไหนครับนี่ครับ
มึนละ
เขาบอกว่าขอดูพี่เฟิร์สแป๊บก่อนลง
เขาไม่ได้นอน
อ่ะพี่เฟิร์สถือเลยครับ
สวัสดีครับ
ถือเลยครับ
ฮะ
ขอดูเนี่ยเห็นไหม
ขอวางแก้วได้ไหม
เขาบอกขอดูพี่เฟิร์สครับก่อนลง
สวัสดีครับทำไมฟอร์ดมันดูใกล้ยังเลย
ฟอร์ดซูมครับฟอร์ดผอมไงครับ
เอาเหรอถ้าถ้าไม่ซูมยังไง
ถ้าไม่ซูมก็
ขอโทษถ้าไม่ซูมยังไงพี่จะได้ดูผอมนิดนึง
นี่พี่หันหันหันฮะนี่ครับ นี่
นี่นี่ไม่นี่ซูมหรือเปล่าฝากเข้ามาไปแล้ว
แต่แต่ฝั่งนี้มันย้อนย้อนแสงมาก
ไปมันไม่มีนะ รอครับเดี๋ยวพี่ต้องมาฝั่งนู้นโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใช่ ขอดูพี่เฟิร์สก่อนลง
นี่
แกตาแกลอยแล้ว
ขอบขอบคุณด้วยมีคนมาเข้ามาติดตามผมเยอะมากเลยผม
ตามมา
หล่อมาก มีคนบอกว่าพี่เฟิร์สหล่อมาก
นี่ ผมไม่
ตามมา
ผมเล่นไม่ค่อยเป็นแต่ขอบคุณครับมีคนมาติดตามเยอะมากเลยทั้ง ไอ จี แล้วก็เอ้ยทั้งทั้ง
พี่เฟิร์ส เดี๋ยวคนจะไป
อจ
เดี๋ยวคนจะไปหาพี่เฟิร์สเยอะเลย
แล้วก็ TikTok
ถ้าพี่เฟิร์สไลฟ์แบบเนี้ย
ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามจะไลฟ์เดี๋ยวพยายามจะไลฟ์เดี๋ยวให้ฟอร์ดสอน
ถ้าพี่เฟิร์สไลฟ์ TikTok เดี๋ยวฟอร์ดจะมาหาพี่เฟิร์สบ่อยๆครับ ฟอร์ดยังไม่ได้ไป
ได้เลยมาสอนพี่หน่อย
ฟอร์ดยังไม่ได้ไปดอยอ่างขางครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้แหละเพราะว่ามันทำให้พี่ผอมลง ได้เลยครับ
ไลฟ์บ่อยๆนะคะ
เดี๋ยว พี เค พี เค
ได้เลยครับเออเฟิร์สหน้าสว่างมากแต่ตอนนี้ฟอร์ดไม่ไหวละ
จัดไป
ใครโสดนานๆนะ
แก๊งนี้ไม่ได้นอนตั้งแต่ ตั้งแต่วันไหนฟอร์ด
ตั้งแต่เมื่อวานครับ
<laughs> แล้วคืนนี้เอาไง
แก๊งนี้โสด
เลิกติดตามฟอร์ดเลิกติดตาม
อะไร
เลิกติดตามฟอร์ดเลิกติดตามเฟิร์ส เมนคืออะไรครับ
อะไรอะงงพี่อ่านไม่ค่อย
ทำไมอ่ะพี่ไม่อยากให้โสดเหรอ
ฮะ
อะไร
ไม่แก๊งนี้โสดกับทุกคน
โสดกันทุกคนแก๊งฟอร์ฟัน
เพราะว่าถ้ามีแฟนแล้วคือโดนออกจากกลุ่มไปเลย
อะไร
ชื่อ ต่อต่ออะไรคะ ชื่อ TikTok อะไรครับ
จำไม่ได้เฟิร์สณัฐกิจ
เฟิร์สณัฐกิจครับ
ต้องไปปักหมุด
คนดูก็สู้มากเฮ้ยสองพันคนสองพันเจ็ดร้อยอ่ะ
เออแล้ว ห้าทุ่ม
เยอะมากเลยนะพี่ปกติคนดูฟอร์ดแค่ห้า
ห้าทุ่มห้าสิบหกแล้วจะเที่ยงคืนแล้วครับ
ปกติคนดูฟอร์ดแค่ห้าร้อยกว่าคนนะ
จริงเหรอ
ใช่น้อย
ไม่มันเปลี่ยนมันจะเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนที่ไลฟ์อย่างเงี้ย
แต่วันนี้เยอะ
engage มันจะเพิ่ม
จริงเหรอเฮ้ยฟอร์ดต้องมาเชียงใหม่บ่อยๆแล้ว
จริงได้ยินมาใครได้ยินมาใช่ คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
แต่มาพี่ก็แต่มาฟอร์ดถ้าพี่โสดฟอร์ดก็ยังพอว่าอยู่ถ้าพวกพี่โสดถ้าพวกพี่มีแฟนนะฟอร์ดจะอยู่ยังไงอะ
ไม่อยู่ที่เดิมๆอ่ะ อ่า
อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าฟอร์ดไปมีก่อนอ่ะเออ
ในมีคนมีลูก เออ
เฮ้ยถ้าฟอร์ดมีก็ฟอร์ดถ้าถ้าฟอร์ดมีแฟนฟอร์ดก็จะพาแฟนมาด้วยไง
ก็มาก็มาไลฟ์ด้วยกัน เออก็มาไลฟ์เออได้ เดี๋ยวมาไลฟ์ด้วยกัน เดี๋ยวไปดอยอ่างขาง
มันเป็นเรื่องราวดีๆวันนี้กำลังใจนะ
ไปดูบ้านฟ้า
ดูบ้านฟ้าแพรรี่ไปดูแล้วครับเห็นแล้ว ซีเฮดจังได
หนาวเกิน เชียงใหม่หนาวแล้วครับ ทุกคนมาเที่ยวได้ ยินดีต้อนรับครับ
ต่อต่อเขาก็โพสต์ไม่ใช่เหรอเห็นเมื่อกี้ ครั้งหน้าพี่แพรรี่มาด้วยได้เลยพี่เฟิร์สยินดีต้อนรับเลย
ยินดีต้อนรับครับผม
พี่เฟิร์สหล่อมากเลยอะ
มาเจอ มาเจอได้ที่เชียงใหม่ โอ้โห หล่อ เป็นไปได้ไง หล่อ หล่อกว่าฟอร์ดเนี่ยนะ
หนาวมากไหมคะก็หนาวอยู่นะพี่
หนาวนะ สิบสิบเก้า
สั่นกันดึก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 เลย
คือเสื้อยีนยังเอาไม่อยู่อ่ะ ทุกคนไปติดตามพี่เฟิร์สหน่อยครับพี่เฟิร์สไปปักหมุดอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ ปักหมุด เดี๋ยวกันนะต้องทัก
ใช่
เดี๋ยวขอเข้า TikTok
ใช่พี่เฟิร์สต้องไปปักหมุดอีกรอบหนึ่ง
คืนนี้จะพยายามเข้า TikTok ทุกวันนะครับ
แต่พี่ถ้าพี่ถ้าฟอร์ดไลฟ์พี่ไม่ต้องเข้าไปดูบ่อยนะฟอร์ดขายของ
<laughs>
<laughs> ฟอร์ดขายของเยอะเกิน
มันเดี๋ยวครับ
ปักหมุดแล้ว
ไหนครับ นี่ไง ไปปักหมุดนี่ทุกคนไปปักหมุดไปติดตามพี่เฟิร์สหน่อยครับ
พี่เฟิร์สทรงหนุ่มไต้หวันมาก
ใครมีคนโมเม้นเหรอครับ
เชียงใหม่กี่องศา สิบเก้าองศาครับ
สิบสิบแปดแล้วครับ
หนาวจริง มา ชน ชนเลย โห ทำไมแบบฟอร์ดยก ทำไมฟอร์ดแบบไววะ
หมดแก้ว
อ
เออื
ม
หมดแก้ว หมดแก้ว
เพราะ
เติมได้ยังไง
ก็ถ้าไม่หมดก็ไม่กลับอ่ะ
เติมได้ยัง
เฮ้ยแล้วเหลือเราแค่สามคนอะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่พี่มันเหลือแค่สามคนจริงนะ
โอ้มันมันดีเลยนิดนึง
อุ้ยแต่วันนี้แบบดูดีอ่ะแบบสนิทกับพี่ขึ้นเยอะเลย แต่ก่อนมายังแบบเก่งๆอยู่เลย
เก่ง
เออ
คนมาดู TikTok พี่เยอะมากขอบคุณครับ
ๆเรามัน เราสาย
เอฟซีน้องฟอร์ด
สายชิลอันนี้อะไร
ไอจีคน
เดี๋ยวฟอร์ดพาไปเดินดูไปไหม เดี๋ยวพาไปเดินดู เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศชื่ออะไรนะครับพี่ที่นี่
On the rock
On the Rock
อ่า
On the Rock ครับ On the Rock อยู่ On the Rock นะครับ ตอนนี้อยู่แค่พวกเราแค่สามคนครับ แล้วก็พนักงาน ไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหมพี่
แล้วฟอร์ด
นี่นะครับ บรรยากาศโคตรดี อากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใคร อยู่ภายในใจอยู่ในใจ มันยังเลือนทุกเรื่องราว อย่าไปคุยกับพวกแกเยอะ แกเจ้าชู้ฟอร์ดแบบไม่อยากทำแบบแกหรอก นี่นะครับ บรรยากาศ On the Rock แต่ปิดแล้วครับ เที่ยงคืนแล้ว ใช่ไหมครับ ปิดแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ ปิดเที่ยงคืน เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่สี่โมงครึ่งครับพี่
สี่โมงครึ่งถึงเที่ยงคืน
ใช่ ถึงเที่ยงคืนใช่ครับ
ครับผม มีคนบอกว่าพนักงานหล่อมากเลยครับ <laughs> นี่ครับ มีคนอยากเห็นครับพี่ คนดูสองพันสี่ครับ <laughs> แต่ผมยังเดินได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้เดินได้อยู่
จริงๆมันปิดปิดเลยใช่ไหมครับ เที่ยงคืนก็ปิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเที่ยงคืนนิดๆครับ
โอเคครับ
ใช่ครับเดินได้อยู่เดินได้
เดี๋ยวหมดอันนี้ผมก็กลับแล้วครับทุกคน รอ เอ้ยพนักงานร้านนี้เขาหล่ออยู่แล้ว เขาคัดหน้าตามาทำงานอยู่แล้วครับ เขินว่ะ อะไรวะ
ก่อนนอนใช่ไหมตอนเนี้ยเดินไปทั่วอะไรก็ไม่รู้อ่ะไปหาใคร
นิดนึง
เขาไลฟ์สดอยู่เขาไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวน
สวัสดีครับ ฟอร์ด อาการน่าเป็นห่วง
นี่แหละคนเหนือเขาจะพูดช้าๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แต่ไม่ใช่พี่เฟิร์สนะพี่เฟิร์สพูดเร็วนะ
ฟอร์ด อาการ
อ่ะ
น่าเป็นห่วง การ
อ่ะ
น่าเป็นห่วง
ฟอร์ดอาการหนักอ่ะเออ
ฟอร์ด ฟอร์ดอาการหนักอะ นอนที่ไหนครับ ผมมีที่นอนแล้วครับ
ในเชียงใหม่ครับ
นอนค่ะ
นอนค่ายทหารครับ นอนวัดก็ได้
พี่เฟิร์สพาไปนอนวัดบอกเลย
พี่เฟิร์สพาไปนอนวัด แกไม่ออกค่าที่พักให้ฟอร์ด แกให้ฟอร์ดนอนอยู่วัด
วัดเนี่ยแถวเนี้ย
เฮ้ยอันนี้แก้ว
ฟอร์ดทำไมยกเร็วนะ
อะไรนะ เฮ้ยของแกอยู่อยู่เยอะมาก
ยกเร็วนะ ขอไม่คุยด้วยพี่ไม่คุยด้วยแล้วกับฟีฟ่าเพราะว่า
จริงพี่ฟีฟ่าแกอ่อนแอเกิน
เบียร์
คออ่อน
เบียร์เนาะ ก็
แหม
เออ
แหมอย่ามาเทียบเลย
นอนร้านอยู่ไหนคะอยู่ในใจเสมอพี่แต่ฟอร์ดจะลงไลฟ์แล้วนะ จะลงแล้วนะ ไปแล้วนะวันนี้ทุกคนน่าจะมีความสุขมากพอแล้ว เดี๋ยวแม่พรุ่งนี้แม่โทรมาแล้ว <laughs> ฟอร์ดเองจะไปจันทร์เหรอทุเรียนมาฝากด้วยนะ
<laughs> จันทบุรี
ไม่แน่ไม่แน่ก็รอติดตามต่อไปครับ ทุกคนฟอร์ดลงแล้วนะ ลงแล้วนะเจอกันวันหลังครับพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวฟอร์ดพรุ่งนี้พาไปเที่ยวพี่เฟิร์สพาไปเที่ยวอีก
แถวนี้แหละ
มาเชียงใหม่ครับมีสิวขึ้นจมูกเพิ่มหนึ่งที <laughs> ตรงนี้หนึ่งไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติครับ ถามคำถามตกลงกลับไหมผมก็ต้องกลับอยู่แล้วผมจะอยู่เชียงใหม่ต่อยังไงฟอร์ดบ้านฟอร์ดอยู่บุรีรัมย์พี่ฟอร์ดก็ต้องกลับอยู่แล้ว หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย ไปแล้วครับสวัสดีนะครับ สามพันคนผมขอจากกันแค่นี้ก่อนนะ ผมไม่ไหวแล้ว